Cuelga la bola. Reus. Va con todo y le sale. Retrasa el balón para volver. Reus. Gol, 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 gol del Manchester United.
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมครับ kaling วันนี้เรามารีวิวมาโก้ร้อยครับโดยมาโก้ร้อยร่างนี้ที่มารีวิวช้าก็ เหมือนเวลอนที่ลงไปก่อนหน้านะใครที่ยังไม่รู้คลิปดี เวลอนก็สามารถไปย้อนดูได้นะครับ โดยแนวทางการอัพนะครับของผมนะครับสำหรับทางด้านมาโก้ร้อยนะก็จะอัพ แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆสามารถอัพตามกันได้นะนี่เดี๋ยวเรามาดูค่าพลังด้านในของมาโก้ร้อยครับโดยมาโก้ร้อยนะ boost ที่แนะนำใส่จะเป็น boost เทคนิคนะครับแต่อันนี้สุ่มได้ boost striker นะก็ใช้ไปก่อนนะเรามาดูค่าพลังมาโก้ร้อยครับมาโก้ร้อยจะมาในสไตล์ hole player เนาะตำแหน่งที่เล่นได้ก็จะเป็นตำแหน่งประมาณนี้เนาะนะครับตำแหน่งที่แนะนำจะเป็นพวกแบบ ปีกต่ำก็ได้นะแต่ว่าไม่เร็วจ๋าแนะนำจากหลักคือผมเชียร์เป็นกลางรุกมากกว่าคือเร็วมันไม่ได้เร็วจ๋าขนาดนั้นเนาะล่างนี้เนาะนะครับแล้วก็ เป็นกองกลาง hole play ที่มีส่วนสูงที่180ครับอายุ25เนาะถนัดเท้าขวาเล่นให้กับสโมสรอย่างดอร์ทมุนด์นะเล่นทีมชาติเยอรมันนะครับ overall ก่อน boost 97ครับ boost แล้ว103ครับมีค่าพลังเกมรุก94เนาะ ball control 96นะ dribbling 90 การไปกับบอล90 ส่งสั้น 90 ส่งยาว 82 จบสกอร์ 62 ลูกโค้ง 85 ลูกตั้งเตะ 81 speed อยู่ที่ 92 speed ต้น 93 kicking power 90 นะครับ jump 62 ความแข็งแกร่ง 70 balance 90 stamina 86 ใช้ 2 เท้าได้ high เนาะนะครับผม skill ที่ได้มามี double touch นะครับ Marseille turn นะครับ แล้วก็อัตเตอร์ burst นะ skill เดียวกันกับเนมาผมก็ไม่รู้ว่าออกเสียงยังไงเนาะ long range curler เนี่ยครับ skill ตอกส้นนะครับ first time shot one touch two pass pinpoint outside skill ที่ควรใส่เพิ่มเติมคือ sole control นะครับ เอา sole control นะครับ long range shooting นะครับ skill ยิงไกลเนาะแล้วก็เป็นพวก skill ดับมี sole control มี fighting spirit อีกหนึ่ง skill เนาะนะครับก็จะเป็น sole control long range shooting fighting spirit นอกนั้นใส่ที่ตัวเองชื่นชอบเลยหลักๆ3 skill นะครับไม่ว่าจะเป็น skill ยิงไกลหรือ skill move ต่างๆที่เราชื่นชอบใส่เข้าไปได้เนาะก็เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มของมาโก้ร้อยดีกว่าว่าจะโหดจะเฟี้ยวจะเฮี้ยวขนาดไหนไปชมกันเลย ครับผม
มาเริ่มการรีวิวมาโก้ Reus ครับช็อตแรกลุมจ่ายมาแล้วก็ double touch ซัดตูมลูกนี้นะครับถามว่าหวือหวาไหมสำหรับผมมันก็แค่หวือหวาตามที่แบบว่าเป็น epic ใหม่นะแต่ถ้าแบบว่าเทียบกับพวก hole player ด้วยกันจริงๆมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับที่จะแบบว่าเอามาเป็นตัวหลักยาวๆขนาดนั้นสำหรับผมนะแต่ถ้าใครแบบว่าชื่นชอบอยู่แล้วก็สามารถเปิดตามล่ามาใช้งานได้นะแต่ถ้าใครแบบว่ามีพวกพาตินี่เน็ตเวดเดลอยู่แล้วอาจจะไม่จำเป็นต้องตามล่ามาโก้ Reus มาใช้งานก็ได้นะครับสำหรับผมนะแต่ว่าตามจริงรีวิวนี่ก็มาช้านะแพ็คมันก็ออกไปแล้วแหละหลายคนก็ไม่ได้ตามล่าบางคนก็มองข้ามไปเลยเพราะว่าค่าพลังไม่ดีหว่าคอมเมนต์มาหน่อยครับใครที่ดูคลิปนี้ อยากรู้ว่ามีติดทีมไว้หรือเปล่าหรือว่าไม่ได้เปิดตามล่าเลยคิดถูกแล้วที่ไม่ได้เปิดตามล่าอะไรประมาณนั้นนะแต่ถ้าใครแบบว่าเป็นสายสะสมนะครับของ rare ๆผมว่าเปิดตามล่าไว้ก็ได้นะเพราะว่าถามว่าหายากไหมมันก็หายากนะเพราะว่าตำนานใหม่ของเกมเรามันก็น้อยตัวนะที่จะโผล่มาส่วนใหญ่มันจะเป็นตัวเก่าๆวนมาร่างนั้นร่างนี้นะครับในอนาคตผมว่าก็อาจจะมีร่างหน้าเพิ่มมานะร่างแบบ ร่างใหม่ไม่ใช่ร่างหน้านะร่างใหม่ของมาโก้ Reus โผล่มาอาจจะเป็นร่างที่เก่งกว่าเดิมกว่าร่างนี้ก็ได้เพราะว่าโคโคผมว่ารู้สึกว่าโคมันก็รู้สึกกักๆอยู่นะเพราะว่าตอนนี้มาโก้ Reus ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เข้ามาใหม่เป็นตำนานใหม่ของเราเนาะนะครับ นะเนี่ยเล่นไปเล่นมาก็ถามว่ามันดูจี๊ดจ๊าดไหมสำหรับผมไม่ดูแบบคือ skill ที่มันได้มามันไม่ได้ทำให้คือตัวมันไม่ได้เร็วขนาดที่จะแบบเลี้ยงหลุดขนาดนั้นนะครับสำหรับผมแล้วก็ไม่ได้คมมากเดี๋ยวเราไปตัดเกรดกันดีกว่าครับ
เป็นยังไงบ้างครับกับมาโก้ Reus ร่างนี้ส่วนตัวผมเฉยๆนะไม่ได้หวือหวานะครับสำหรับใครที่มีพาตินี่พาเวลเนตเวดนะครับเดลเปียโลนะครับหรือว่า hole player ตัวอื่นๆนะรุดกุลิตร่างเดิมอาจจะชอบพวกนั้นมากกว่านะส่วนตัวนะหรือว่าเฮอร์เนสด้วยซ้ำนะครับผมรู้สึกว่ามาโก้ Reus มันไม่ค่อยจะสุดหลังจากเล่นมานะ มันไม่ได้ก็แบบ คือกระชากไปมันก็ไม่ได้กระชากแบบ พอกระชากหนีได้ skill ที่มันได้มาคือความเร็วมันไม่ได้แบบ วิ่งปรี๊ดหรือว่าวิ่งปรือหลุดได้ขนาดนั้นครับแต่ถ้าใครแบบชอบมากๆหรือว่าชอบการเล่นแบบมาโก้ Reus อยู่แล้วอาจจะแบบหรือชอบนักเตะอยู่แล้วก็สามารถเปิดตามล่าหรือว่าใช้งานแบบสายสะสมได้แต่ถ้าให้เป็นตัวหลักๆ meta ผมว่าอาจจะไม่ได้ขนาดที่แบบว่าขนาดนั้นนะสำหรับผมนะครับก็ตัดเกรดผมให้อยู่ที่ประมาณ8เต็ม10นะครับสำหรับมาโก้ Reus เพื่อนๆคิดยังไงลองคอมเมนต์มาคนที่ลองเล่นรู้สึกยังไงอะไรยังไงคอมเมนต์มานะถ้าไม่ถูกใจใครก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะว่าเล่นแบบนี้อัพแบบนี้เข้ามือมากกว่าพี่ลองอัพตามผมก็ได้ลองแนะนำกันมานะแต่ส่วนตัวผม ก็ลองหลายแบบแล้วรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้หวือหวามากนะครับตัวนี้นะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับการรีวิวมาโก้ Reus ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมติดตามครับอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับอยากให้รีวิวตัวไหนอยากให้พูดถึงนักเตะตัวอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับฝากกดติดตามกันด้วยนะเจอกันใหม่นะครับผมขอบคุณครับ